TOYOTA CAMRY ครับผม
ก็รู้จักมานานแล้วอะนะคะ TR ค่ะตั้งแต่อยู่ที่สวนสยามเนาะแล้วก็เหมือนกับติดต่อ contact กันตลอดแล้วช่วงหลัง TR ค่ะเขาก็มีแบบลง YouTube ลงไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอดีพี่ดุยเขาก็ชอบดูเรื่องรถอยู่แล้วอะค่ะแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจอะค่ะใน TR ค่ะก็เลยว่าถ้าจะออกรถก็ต้องมาที่นี่ค่ะตัดสินใจไม่นานค่ะค่ะ
รถเยอะ
อบอุ่น อบอุ่นรถเยอะแล้วก็เลือกไม่ถูกเพราะมันหลากหลายมากอะค่ะก็
<laughs> รถเยอะ <laughs>
แต่ก็แบบดูว่าทุกคันก็มีความแบบ อยากได้ทุกคันอะค่ะแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราว่าจะชอบแบบไหนอะไรมากกว่าแล้วก็เข้ามาเพราะมั่นใจอยู่แล้วอะค่ะว่ารถมันดีอยู่แล้วอะค่ะค่ะไม่ได้เลือกอะไรมากเลยค่ะ ถูกใจค่ะไม่เลือกเยอะเลยบอกเอาคันนี้อะไรอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องไม่
<laughs>
คือความไว้ใจนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วอะค่ะค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะต้องการรถที่มีสมรรถนะดีครับผม
<chuckles>
นะครับ ถ้าใครที่ดูรถไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นี่ก็มี รถที่มีประวัติ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็ลองมาเลือกดู แล้วก็ ลองดูว่าชอบใจคันไหน สมรรถนะเป็นยังไงก็เอาที่ตามสะดวกได้เลยครับผม
อืม